สวัสดีค่ะ นี่เป็นวัดที่4นะคะของการมาทำบุญวันเกิดของพิมพ์ในวันนี้นะคะ พิมพ์จะมาแก้ราหูนะคะ จะมาแก้พระราหูนะคะ เป็น วัดที่4ของการทำบุญในวันนี้นะคะ บูชาพระราหูนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสะกะคะรังคะมิสฉามิ อัมมัตคัง คันชตุ ราหู สาธุข้าพเจ้าขอพ้นทุกข์โศกโรคภัยราหูกันสิ่งใดที่เป็นเสนียดในจังไรในกายในใจของลูกหรือว่ามีการสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เป็นของดำในเนื้อในกายในตัวนี้ในวันเกิดวันนี้ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีขอเจ้าปู่เทพไทยเทวดาจงส่งผลลงมาล้างเวรล้างกรรมล้างสิ่งที่มันไม่ดีล้างความซวยในเนื้อในกายใน ราศีลูกออกไปขอให้สิ่งดีๆจงเข้ามาหาเทพเทวดาจงปกปักรักษาคุ้มครองสาธุพ่อปู่เจ้าตาเทวดาทั้งหลาย พ่อปู่เจ้าย่า เทวดาทั้งหลายลูกทำบุญในวันนี้ก็ขอให้แต่เกิดแต่สิ่งที่ดีๆ ขอเจ้าปู่ จงเมตตา ให้โชคให้ชัย และ FC ของลูกจงมีโชคชัยเงินไหลทองนองทองไหลเข้าให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะคะวัดสีชมพูค่ะ จ้า วัดสีชมพูนะคะก็มากับแม่รองและก็พี่ติ๋วเนาะวัดนี้วัดที่เท่าไหร่แม่ วัดที่เท่าไหร่ฮะ
วัดที่สี่
วัดที่4แล้วนะคะเรามาทำบุญกันคือวัดที่4สวยมากค่ะ
ใส่ตรงไหน
นะคะใส่ตรงนั้นเงินค่ะหนูใส่แล้วใส่ตรงนั้นนะ ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ขอพรแล้วก็จะสำเร็จและสำเร็จด้วยการมาไหว้ปู่พระพิฆเนศนะคะสำเร็จด้วยดี โอม นะมะหะ โอมนะมะหะ โอมนะมะหะ ขอสิ่งที่ลูกขอจงสำเร็จสำเร็จสำเร็จนะคะ ขอพ่อปู่พระพิฆเนศจงเมตตาขอให้พรลูกที่ขอมาจงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีพรอะไรที่ประเสริฐเลิศล้ำแล้วในปฐพี ขอให้ลูกจงมีได้รับ พรสิ่งนั้นด้วยเธอในวันเกิดวันนี้คิดดีทำดีพูดดีลูกจะอยู่ในศีลในธรรมขอสิ่งที่ลูกปฏิบัตินี้จงสำเร็จผลด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ จงได้รับอานิสงส์และพร ร่วมกันไปกับพิมพ์นะคะ
วัดโพชัย
อ๋อวัดโพชัยค่ะไม่ใช่วัดสีชมพูนะคะ
อันนี้วัดโพชัยนะคะวัดโพชัยค่ะ
เป็นวัดโพชัยค่ะจำลองมาจากพม่าค่ะ ว่าอย่างนั้นนะคะ วัด
โพ
โพชัย วัดโพชัยนะคะ สวยมากค่ะ สวยสวยสวย สวยนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวพิมจะพาไปวัดที่5ค่ะวัดที่5นะคะ สุขดีมีสุขค่ะ ได้รับพรและสำลิดผลด้วยกันทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ